สวัสดีค่ะแฟนเพจ Open Road ทุกท่าน วันนี้มาพบกับกิฟไฟคาย Open Road อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องกิฟก็นำรถสปอร์ต รถหรู รถแรงมานำเสนอนะคะ เป็น Mercedes-Benz อี สองห้าศูนย์ Coupe ปี สองพันสิบสอง ค่ะ หล่อแรงสเปคนอกแบบนี้ใครๆก็อยากได้ แล้วก็ที่สำคัญมีเพียงไม่กี่คันในเมืองไทยของเรานะคะ เราจะชม body ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-xenon แบบนี้ ด้านล่างสุดมาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ Parking Sensor อีก หก จุดด้วยกัน บอกเลยว่าในเรื่องของความปลอดภัยจัดมาเต็มมากๆเลย แล้วก็ตรงด้านหน้าของเขาตรงนี้นะคะ มาพร้อมกับโลโก้ดาวจมแบบนี้เลยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าตัดขอบด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่าเท่สปอร์ตสุดๆไปเลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็อัดแน่นมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี สี่สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิด สองร้อยสี่ แรงม้า บอกเลยว่าในเรื่องของความแรงเนี่ยไม่เป็นรองใครอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปชม body ด้านข้างกันต่อเลยนะคะ เชิญค่ะ มาค่ะ มาต่อกันที่ body ด้านข้างกันต่อนะคะ เราจะเริ่มจากล้ออลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว อันนี้เป็นแม็กแต่งแบบพิเศษราคาแพงสุดๆไปเลย เป็นลายดาวกระจายแบบนี้เลยนะคะ ดำดุสวยดุแบบนี้เป็นคุณอดใจไหวเหรอ โอ้โห บอกเลยว่าเท่สุดๆเลย body ด้านข้างของเขานี่ก็ตัดกรอบด้วยโครเมียมสีเงินแบบนี้เลย ทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะคะ นี่เลย มาโชว์ความสปอร์ตอีกอย่างหนึ่งนี่เลย เห็นไหมคะว่าบานประตูของเขานี่คือกว้างแล้วก็ยาวมากๆที่สำคัญนะคะ ไร้ขอบแบบนี้เลยจ้า เพิ่มความเท่เข้าไปอีกนะคะ ในส่วน body ด้านหลังของเขานะคะ ก็โดดเด่นมากๆเลยมาพร้อมกับเหลี่ยมมุมสันแบบนี้นะคะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ในส่วนของไฟท้ายของเขานะคะ จะเป็นหลอด แอล อี ดี สวยงามมากๆเลย ยิ่งเวลากลางคืนนะคะ คนที่อยู่ด้านหลังเห็นเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหเท่สุดๆ นอกจากเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราแล้วนะคะ ยังเป็นที่สะดุดตาของใครหลายๆคนอีกด้วย ส่วนไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะอยู่ตำแหน่งนี้ค่ะ เป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ Parking Sensor อีก สี่ จุดด้วยกัน ตรงนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้กับเราด้วยนะคะ เปิดการมองเห็นเพิ่มความปลอดภัย ในส่วนของฝาท้ายนะคะ เราสามารถสัมผัสเบาๆตรงที่ฝาท้าย หรือจะ control จากรีโมทตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ นี่เลยจ้า ปึ๊บ อ่า เห็นไหมคะว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ด้านหลังนะคะ ใส่ถุงก๊อฟได้สบายๆแบบนี้เลย แล้วเจ้าของเดิมนะคะ เป็นอะไรที่แบบทนุถนอมรถมากๆ ขนาดแผ่นรองพื้นนะคะ ก็สั่งแบบแบบดีๆ มากๆเลยนะคะ แบบนี้แบบพวกกันรอยอะไรเงี้ย กลัวว่าตัวรถจริงๆอ่ะจะมีรอย เขาก็เลยที่แบบว่าซื้อที่คุมมาให้เก๋ๆดูหรูๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็แถวที่สองนะคะ ถ้าเราต้องการพับเบาะนะคะ ไม่ต้องไปออกแรง ดึงตรงนี้เบาๆค่ะ แก๊กแค่นี้สองแก๊กตรงนี้นะคะ เราก็สามารถจะพับเบาะลงไปได้แล้ว เห็นไหมคะว่า โอ้โห ในเรื่องของเทคโนโลยี option ที่จัดมาให้เนี่ยเต็มมากๆเลย เดี๋ยวเราลองไปชมด้านในกันดูนะคะ ว่าด้านในเนี่ยจะสวยและน่าใช้สเปคนอกเป็นแบบไหนไปชมกันค่ะ วันนี้นะคะน้องกิ๊ฟก็จะมานั่งเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ จะไม่นั่งตำแหน่งคนขับนะ วันนี้อยากเป็นตุ๊กตาจ้า โอ้โห บอกเลยนะคะว่าเนี่ยพอเข้ามารู้สึกว่าปีกเบาะของเขาอะค่ะอกกระชับได้ดีมากๆเลย แล้วก็ภายในของเขานะคะ จะออกแต่งด้วยโทนดำแดงนะคะ ให้ความรู้สึกแบบสปอร์ตร้อนแรง นั่งแล้วรู้สึกซาบซ่านหัวใจมากเลยสำหรับคันนี้นะ แล้วก็เบาะของเขานะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package นะคะ ได้สามตำแหน่งด้วยกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วคนนั่งแบบเราสิ่งที่สัมผัสได้สิ่งที่ต้องการนั่นก็คือ ระบบความบันเทิงนั่นเองนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon นั่นเองนะคะ มาดูตำแหน่งของคนขับบ้าง พวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสามก้านนะคะ แบบนี้เลยนะ เท่ๆสปอร์ตเลย อันนี้ปุ่มเล็กๆตรงนี้นะคะ จะเป็น Cruise Control ระบบควบคุมความเร็ว เวลาเราไปต่างจังหวัดเดินทางไกลๆรถโล่งๆ ปุ่มนี้มีประโยชน์มากๆ ลดการเมื่อยล้าของคนขับได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะ รุ่นนี้ปีนี้เป็นระบบไฟฟ้าจ้า กดเบาๆแบบนี้นะคะ อ่า ยกขึ้น อ่ะ ยกขึ้นยกลง แล้วก็ผลักมาด้านหน้านิดนึง ฟืบแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ ขนาดว่ามือสั้นๆก็ล้วงถึงนะ <laughs> ใช้งานได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ โฟกัสที่หน้าจอเห็นไหมคะ ว่าเลขไมล์น้อยมากๆเพียง เก้าหมื่น โลเท่านั้น หาที่ไหนได้ในประเทศไทยไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าถ้าพลาดคันนี้ต้องรออีกนานมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของหน้าจอ command ตรงนี้นะคะ ก็เป็นหน้าจอที่แบบว่าใช้งานได้เสถียรมากๆเลยนะคะ หน้าจอก็คืออยู่ในตำแหน่งตรงกลางทำให้เรามองเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นคนขับ คนนั่งข้างคนขับนะคะ เพื่อว่าแบบถ้าคนขับอยากจะ control เองก็สามารถหมุนปุ่มตรงนี้ได้แล้วก็กด enter ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนด้วยนะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะเป็น Dual Zone ซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ปรับ auto ได้เลยนะ แล้วก็เกียร์ของเขานะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ ห้า speed อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้หญิงเรานี่ชื่นชอบมากๆ เวลานั่งรถนี่ค่ะ Panoramic Glass Roof ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ลาดยาวตั้งแต่ตำแหน่งศีรษะของเรา ลงไปยาวต้องถึงเบาะด้านหลังเลยนะคะ ด้านบนจะเป็นโทนสีดำนะคะ แบบสปอร์ต ปึ๊บ เห็นไหมคะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะ ขับยาวๆไป สวยแล้วเท่แล้วไม่ต้องแต่งเพิ่มค่ะ บอกเลยนะคะว่าด้านหลังเนี่ยคือนั่งสบายมากๆเลย บางคนอาจจะมองว่าคูเป้นี่ต้องอึดอัดคนนั่นด้านหลัง ไม่ค่ะ ไม่อึดอัดเลยและที่สำคัญนะคะ กระจกทุกบานนะคะ เปิดได้แบบนี้เลยค่ะ รอบด้านเลย เหมือนแบบว่ารถเปิดประทุนดีๆนี่เองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างด้านบนสว่างไสวมากๆเลย ออปชั่นนอกมันเป็นแบบนี้จริงๆค่ะ หล่อแรงทะลุมิติต้องยกให้เขาคันนี้เลยค่ะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาชมและทดลองขับกับเราได้แล้ววันนี้ที่ OPENROAD สำหรับวันนี้นะคะ กิฟกับคูเป้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย